สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้าน imaim เปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูนมตราหมีโกโก้มาฝากกันค่ะ จะคล้ายๆเมนูโกโก้นมสดนะคะ แต่มีความหอมหวานอร่อยมากกว่าค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ ออกมาน่ากินด้วย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย นมตราหมีกระป๋องสีเหลือง 1 กระป๋อง ผงโกโก้ 1 ช้อนชา น้ำร้อน 30 ml นมผสม 75 ml คือนมข้นหวาน 50 ml บวกกับนมจืด 25 ml ผสมเอาไว้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทน้ำร้อนลงไป 30 ml ตักผงโกโก้ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ผงโกโก้ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แนะนำยี่ห้อทิวลิปสีเข้มเพราะหาซื้อง่ายและราคาไม่แพงมาก ส่วนของพี่เจนั้นใช้แบรนด์โกโก้ของยี่ห้อร้าน imaim เองค่ะ ให้เราแบ่งนมผสมที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะมา 15 ml ค่ะ เติมนมผสมลงไปในโกโก้ 15 ml ถ้าใครอยากให้ส่วนของลาวาเข้มข้นขึ้นสามารถเพิ่มนมผสมได้ค่ะ เอาให้หนืดเท่าที่เราอยากได้เลย คนให้เข้ากันจะได้ส่วนของโกโก้สำหรับราดด้านบนพักเอาไว้ค่ะ เทนมตราหมีกระป๋องสีเหลือง 1 กระป๋องลงไปในแก้วค่ะ ตอนนี้ราคาทุนในท้องตลาดประมาณ 10-11 บาทต่อกระป๋อง แล้วแต่จะหาซื้อได้ถ้าเราใช้นมหมีเป็นวัตถุดิบ อย่าลืมคำนวณต้นทุนให้ดีก่อนตั้งราคาขายค่ะ เราจะต้องคิดคำนวณวางแผนการขายและการตลาดก่อนตั้งราคารับรองกำไรแน่นอนค่ะ ตัวนมตราหมีนั้นมีความอร่อยหอมหวานมีรสชาติเฉพาะตัวอยู่แล้ว แต่หวานน้อยดังนั้นจึงต้องเติมความหวานด้วยการเติมนมผสมลงไป 60 ml ค่ะ วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้อยู่ที่ EP 89 ค่ะ สามารถดูย้อนหลังได้ การผสมนมไว้ทำให้เราชงเร็วขึ้นไม่ต้องตวงหลายรอบค่ะ เทนมลงในแก้วขนาด 22 ออนซ์ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำโกโก้ที่เราผสมไว้นะคะ เทราดที่ด้านบนของแก้ว โกโก้ก็จะไหลลงมาเป็นสายดูน่ารับประทานเหมือนลาวาเลยค่ะ ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะขยันเข้าไว้เดี๋ยวปลดหนี้ได้เองค่ะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ